สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาท์มันคันปากปาปีปูครับ
เมามันคันปาก จอยชจีค่ะ
สิบห้านาฬิกาตรง พี เอส ไอ หกสิบเอ็ด คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
เพจดังร่วมวงขุดแฉฌอนไลฟ์โค้ชคนดังค่ะ
อ่านะฮะ รวบแล้วนะอดีตหวานใจแพทณปภาเบนซ์เรซซิ่งนะตำรวจอนุญาตให้ประกันตัวครับ
ส่วนบริษัทนี้ก็มานะคะ จี เอ็ม เอ็ม ค่ะ แจ้งความผู้ใช้ Twitter นะคะทำร้ายกับการเนี่ยเสียชื่อเสียงค่ะ
อ่านะฮะรายละเอียดจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามอยู่ในแต่ละเบรกเลยคุณผู้ชมนะแต่ว่าช่วงแรกช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะสนับสนุนโดย วี ซี วี ซี นะฮะสุดยอดวิตามินซีลบเลือนรอยแดงรอยดำจากสิวเหมาะสำหรับคนที่ผิวบอบบางพร้อมกับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่มีใครกล้าให้ขนาดนี้ซื้อสองแถมห้านะฮะวิตามินซีเขาเรียกว่าคุณภาพเขาเรียกว่าคุณภาพเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยประสิทธิภาพ
อืม
ในการลบรอยแดงรอยดำนะฮะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมาทั้งเซตและเซตที่มาเนี่ยไม่ธรรมดา
อืม
เป็นครีมกันแดด พี เอ บวกบวกบวก เอส พี เอฟ สี่สิบ นะฮะเป็นพรีเมียมเลยใช้แล้วแห้งไม่มันเยิ้มนะคุณผู้ชมนะใช้ก่อนแต่งหน้าแล้วก็ก่อนที่คุณผู้ชมเนี่ยจะออกไปผจญกับมลภาวะต่างๆนะฮะมาอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือโฟมล้างหน้าที่อุดมไปด้วยวิตามินซีเพิ่มความสว่างกระจ่างใสให้กับผิวของคุณนะฮะถ้าใช้อย่างเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องตัวนี้การันตีเลยว่าใสแน่นอนพร้อมกับตาข่ายตีฟองแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ด้วยครับ
อืม ทั้งหมดนี้เนี่ยราคาคุ้มสุดคุ้มเหมือนที่แม่บอกเลยนะคะ ซื้อ สอง แถม ห้า ไปเลยในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจนะคะ โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด ย้ำกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด หรือจะแอดไลน์มาสอบถามก็ได้นะคะที่ แอทรัชชา วี ซี ค่ะ
คุณผู้ชมนะสินค้าเปลี่ยนไปด้วยประสิทธิภาพแล้วก็ของแถมนี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นของพรีเมียมหมดเลยนะฮะน่าสนใจมากๆไม่มีใครกล้าทำแต่วิซีวีซีวีซีทำนะคุณผู้ชมนะฮะคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับอาชีพไลฟ์โค้ช
เราเองนี่แหละมั้งแม่จะเป็นไลฟ์โค้ชของตัวเองได้ดีที่สุดปะ
อืม อืมไม่ค่อยเชื่อ
เราก็มีประสบการณ์อะไรด้วยตัวเองเนาะ
พวกไลฟ์โค้ชนี่เป็นพวกน่ากลัวคิดเงินแพงด้วยนี่
อ่า อุ้ยคอร์สหนึ่งแบบบางทีเป็นหมื่นนะแม่นะ
เออมีเงินอย่างเดียวเลยไม่ได้นะ
ต้องชอบ <laughs> นึกว่าต้องชอบด้วย
โง่ด้วย
แล้วอย่างอย่างมาสคาร่านี่เขาต้องมีไลฟ์โค้ชไหมคะแม่
<laughs> โอ้ยมาสคาร่าชีวิตโอ้ยอย่างแม่อย่างมาสคาร่าเนี่ยชีวิตเจออะไรมาเยอะ
ไม่ต้องมีคนมาสอนใช่ไหม
คือไลฟ์โค้ชบางคนเนี่ยเราก็ฟังได้ขำๆแต่บางคนเนี่ยมันก็ฟังไม่ได้
อืม ค่ะ
บางคนก็เป็นงาน พี อาร์ บางคนก็รับตรงรับตังค์
อื
เยอะแยะมากมายนะฮะ
ม ค่ะ
บางคนก็ทัวร์ลงอย่างคนล่าสุดเนี่ยทัวร์ลงไปเลยนะฮะ
เออ หนักมากแม
ทัวร์ลง่นะเมื่อก่อนมีคนติดตามสี่ล้าน
อ๋อ
หายไปเหลือสามล้านแส่
ใช
ดงว่าคนรักมากเลยนะฮะแต่ก็จะมีคนรักอีกหนึ่งคนนะฮะ
วูบเลย ใครคะ
คุณเอ๋ค่ะ
อ้าวไม่ตกขบวนเหรอคะแม่
เอ๋ปารีณาหนุนฌอนนะฮะบูรณะหิรัญนะฮะหลังชมคลิปบิ๊กเขาบอกว่าหลังชมนะบิ๊กป้อมเป็นคนน่ารัก
เนี่ยแหละค่ะดราม่ามันก็เริ่มต้นมาจากการที่คุณฌอน บูรณะหิรัญนะคะ เขาไปปลูกป่าที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็มีท่านบิ๊กป้อมนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไปปลูกป่าแล้วในคลิปคลิปที่คุณฌอนทำออกมาเนี่ยเขาก็มีการชื่นชมนะคะ บอกว่าพลเอกประวิตรเนี่ยพอได้เห็นตัวจริงแล้วเหมือนกับว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก
อืมได้พูดคุยด้วยใช่ไหม
มาทำให้ผม เขาก็บอกว่าเขาได้มีการพูดคุยบ้างนิดหน่อยนะคะแต่เขา
เหรอคะแล้วไม่เห็นมีภาพตอนคุยเลย
เขาบอกว่าเขาเพิ่งจะได้ไปเจอกับท่านบิ๊กป้อมแต่พอเจอครั้งแรกเขาก็รู้สึกว่าน่ารักเลย
อ๋อเหรอคะ น่ารักเลยนะคะคุยกี่นาทีคะถึงบอกน่ารัก
อ๋อ แป๊บหนึ่งนะคะ
แป๊บหนึ่งนะฮะคือคือไม่ได้อะไรนะฮะต้องถามก่อนว่าคุยนานไหมคุยกี่นาทีกี่นาทีแล้วคุยเรื่องอะไรกับท่าน
แต่เขาก็บอกว่า อ่า อืม ใช
เอ่ อถึงก็ได้เหมือนเราไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าน่ารักเนี่ยเราได้เจอเขาหรือหรือแอบชอบเขาอยู่แล้วแล้วเราไปคุยหรือว่ายังไงเราต้องถามให้ละเอียดก่อนนะฮะ
อ๋อ อ่า แต่ว่าคุณฌอนเนี่ยเขาก็จะเน้นย้ำนะคะบอกว่าเราเนี่ยอย่าเพิ่งไปตัดสินใครจนกว่าเราจะได้เจอเขาจริงๆได้คุยกับเขาแล้วก็สัมผัสกับเขานะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นความคิดเห็นของคุณฌอนมันก็มีการไปทัวร์ลงเยอะแยะมากมายแต่ว่าคนหนึ่งที่เข้ามาหนุนนะคะนั่นก็คือคุณเอ๋ปารีณาค่ะเธอไม่ตกขบวนจริงๆนะคะเธอก็เข้ามาโพสต์ข้อ
เธออยู่ในทัวร์เหรอคะ
อ่าหน้า
หรือว่าอยู่อยู่อยู่ปกติ
อ่าก็อยู่ปกติแต่ว่าเหมือนจะนั่งรถมาลงอยากให้ทัวร์มาลงด้วยอะไรแบบนี้นะคะแม่นะ
อ่า อ๋อค่ะ ค่ะ
คือเธอก็ไปโพสต์ข้อความสนับสนุนคุณฌอนเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่แม่บอกเลยมีคนเนี่ยรักคุณฌอนมากๆจนเลิกติดตามภายในวันเดียวล้านกว่าแล้วค่ะ
อ้าวนะคุณผู้ชมนะฮะก็นี่แหละฮะ เออแล้วไงต่อเขาบอกบิ๊กป้อมเขาเป็นคนก็ไปถามท่านรองนายกนะฮะท่านไปถามคนก็ไปถามนักข่าวก็ไปถามกันนะฮะแล้วก็
อ่า
คือประเด็นเนี่ยก่อนที่จะไปเที่ยวหาบิ๊กป้อมเนี่ยนะคือประเด็นก็คือแบบว่าฌอนเขาไปบอกว่าเหมือนกับว่าสื่อ
อ่า
ไปอ้างสื่อว่าสื่อเนี่ยทำให้ภาพของท่านรองนายกเนี่ยภาพดูดูดูไม่ดีนู่นนี่นั่นนะฮะโทษสื่ออีกแล้วนะฮะคิดไม่ออ่กบอกสื่อนะฮะล่าสุดนักข่าวหรือสื่อเนี่ยนะสื่อจริงๆนะฮะไม่ใช่สื่ออุปโลกนะฮะสื่อจริงๆเขาก็ไปถามท่านรองนายกนะพลเอกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะว่า
ใช่ เสีย ดูเสียอืม ใช ค่ะ ใช่
ฌอนโดนถล่มนะแล้วก็ยอดติดตามหายไปล้านกว่าเนี่ยบิ๊กป้อมรู้จักเลยพูดคุยกับน้องเขาหรือเปล่า
อ่าซึ่งบิ๊กป้อมนะคะก็ตอบด้วยความที่ทำให้หลายคนก็ช็อกไปตามๆกันเพราะบิ๊กป้อมก็บอกว่าฌอนคือใครอ่าผมไม่รู้จัก
เออเลิศ
ไม่รู้จักเลยเขาคือใครเหรอจำไม่ได้
เออชอบ เออชอบชอบท่านนายกตรงนี้ชอบชอบชอบท่านรองนายกตรงนี้แหละค่ะ
ซึ่งหลายคนก็บอกอ้าวอย่างนี้คุณฌอนก็เหวอเลยสิเพราะว่าแค่ชั่วข้ามคืนคนน่ารักของฌอนก็ลืมกันได้ลงคอนะคะแม่เออ
เออเออนะฮะอ่ะเพจดังเขาบอกว่าที่อเมริกานะเพราะว่าฌอนเขาเขียนหนังส่งหนังสือนะเขาบอกว่าเขาเป็นเด็กเอเชียคนเดียวที่เรียนในโรงเรียนในอเมริกาเนี่ยในละแวกนั้นเนี่ยแล้วก็โดนแกล้งนะฮะจนอะไร
อืม ค่ะ
ซี เอส ไอ ใช่ไหม
ซี เอส ไอ แอล เอ
แอล เอ นะฮะเพจดังร่วมกันขุดนะประวัตินะคะของไลฟ์โค้ชคนดังกล่าวนะฮะตั้งข้อสังเกตเคยอ้างเป็นนักเรียนเอเชียคนเดียวในไหนนะ
อืม เวสโควินาค่ะ
เวสโกวีนานะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ความจริง
คือคุณฌอนเนี่ยเขาก็มีคอนเทนต์อะไรออกมาเยอะแยะแล้วจะมีอยู่คอนเทนต์ในวิดีโอหนึ่งนะคะที่คุณฌอนเนี่ยเขาก็จะมีการเหมือนพูดถึงในเรื่องราวในอดีตที่เขาเนี่ยตอนที่เขาไปเรียนอยู่ที่อเมริกาแล้วเหมือนกับว่าเขาอยู่ตรงแถวแถบบริเวณเวสโควินา ซึ่งในแถบนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เขาไปอยู่เขาโดนอ่าเหมือนกับว่าโดนบูลลี่จากคนทางนั้นโดนรังแก
เหรอ คนอเมริกัน
ใช่
โดนคนผิวขาว
เหมือนโดนเหยียดทำนองนั้นอ่ะอ่าและทีนี้เนี่ยเพจ
โดนเหยียด
ซี เอส ไอ แอล เอ เขาเป็นเพจที่ดังมากๆนะคะ จากการที่เคยไปตามสืบคดีคู่รักชาวอังกฤษถูกฆ่าตายที่เกาะเต่าปี ห้าเจ็ด เขาก็เลยออกมาร่วมวงสาคนานะคะ
อ่า
ขุดนะคะ คุณฌอน บูรณะหิรัญเขาออกมาตั้งข้อสังเกตว่าฌอนเนี่ยเคยพูดว่าเขาเป็นนักเรียนเอเชียคนเดียวในโรงเรียนเมืองเวสโควินาเคยโดนรังแกจากเพื่อนคนหนึ่ง แต่ไม่น่าจะใช่ความจริงนะ เพราะว่าเมืองเวสโควินาเนี่ยมันอยู่ห่างจาก แอล เอ ทางตะวันออกแค่ ยี่สิบห้า กิโลเมตร มันเป็นเมืองที่มีคนเอเชียอาศัยอยู่มาก มาตั้งแต่ช่วงปี แปดสิบ แล้วหรือ
ยุคแปดศูนย์ตั้งแต่ฌอนยังไม่เกิด
ใช่ตั้งแต่ฌอนยังไม่เกิดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยฌอนจะเป็นนักเรียนเอเชียคนเดียวที่โดนกลั่นแกล้งอย่างที่อ้างว่าได้ยังไงกันเพราะว่า
อ่าฮะ อ่า
แอล เอ เนี่ยเป็นเมืองที่มีผู้คนหลากหลายชาติหลากหลายภาษาอยู่ด้วย
คนไทยอยู่เยอะ
ใช่ไหม
คนไทยอยู่เยอะฟิลิปปินส์จีนไต้หวันอยู่เยอะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ เนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยงงว่าเอ๊ะเรื่องเหยียดสีผิวเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะแถบๆนั้น ก็เลยสงสัยว่าชีวิตของฌอนในวัยเด็กลำบากอย่างที่เขาอ้างจริง ๆ หรือเปล่า แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนที่ฌอนเรียน high school เขาอยู่โรงเรียนไหนกันแน่ ระบุมาเลยได้ไหม
เออ
เพจนี้เนี่ยนอกจากที่เขาจะเคยพูดถึงเรื่องราวการตามสืบคดีคู่รักชาวอังกฤษที่ถูกฆ่าตายที่เกาะเต่าแล้ว เขาก็ยังเคยมีการลงภาพนะคะของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ใส่นาฬิกาเพื่อนไปงานศพของเพื่อนจนเป็นกระแสด้วยค่ะ
อ่า อ่านะฮะคุณผู้ชมเราเตรียมกลับมาที่เรื่องของฌอนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะในเวสเกตเวสโควีนาเนี่ยนะฮะมีคนเอเชียอยู่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็นายกเทศมนตรีเป็นคนเอเชียค่ะ
เป็นคนจีน
เป็นคนจีนนะฮะก็เลยก็ไม่รู้ว่าน้องฌอนเนี่ยไปอยู่ตรงมุมไหนของเวสโควีนานะฮะ
ค่ะ อืม
เออ เท็กซัสหรือเปล่า น้องฌอนจำผิด
<laughs> โอ้
แอล เอ คนไทยเยอะนะ
อืมนั่นน่ะสิแม่
คนไทยเยอะนะละแวก แอล เอ ลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนียเนี่ย
หรือเขาจะหมายความว่ายุคที่เขาอยู่เนี่ยคนไทยมันน้อยหรือเปล่า
ไม่แน่ไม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 ่เขาไปอยู่คือสองพันกว่ากว่าเอง
อ๋อ
คนไทยแน่นคนไทยไปตั้งแต่โอ้ยคนไทยไปตั้งแต่แปดศูนย์
ตอนนั้นแน่นแล้วเนาะ โอ้
คนไทยอยู่ตั้งแต่แปดศูนย์แล้วก่อนแปดศูนย์คนไทยก็ไปแล้วเจ็ดศูนย์หกศูนย์คนไทยก็ไปกันแล้ว
ค่ะแม่
คนเอเชียที่เขาแบบว่าไปหากินอยู่ที่อเมริกาจนร่ำลงร่ำรวยเยอะแยะมากมายแล้วเขาบอกว่าในเรื่องราวที่ฌอนเขียนมาเนี่ยมันไม่เป็นความจริง
อืม อืม
แต่โรงเรียนที่ที่ที่บริเวณนั้นก็มีแต่คนเอเชียเรียนทั้งนั้นแล้วตรงบริเวณนั้นมีแต่บ้านคนรวย
โอ้โอ้ โอ้
บ้านของคนระดับกลางถึงระดับรวยแล้วเขาแข่งกันเรียนหนังสือไม่มีการรังกงรังแกกันเขาแข่งกันในเรื่องของการศึกษาอย่างเดียว
อ้าว นั่นมันก็ดูย้อนแย้งสิแม่
ก็ไม่รู้ว่าฌอนไปเอามาจากไหน นะฮะแล้วก็แต่ว่าที่แสบยิ่งกว่าเนี่ยไม่ใช่ฌอนนะ
<laughs> คือ
จอนเหมือนกันไอ้นั่นฌอนนะฮะฌอน
โอ้โห เจอกับจอนะคะแม่
จอนวินยูนะฮะ จอห์นวินยูก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะในรายการรายการหนึ่งนะคะแล้วก็มีการให้ฌอนเนี่ยนะฮะรับประทานอาหารไทยโบราณชนิดหนึ่ง
ใช่แล้ว อะไรอะคะ
ต้มฟัก
ต้มฟักโอ้
ต้มฟักกระดูกหมู
โห รู้สึกว่าจะหลายชามเลยนะ
อร่อยมากเลยนะฮะเออ
ค่ะซดไปหลายชามเลย
ชดไปหลายชามนะจนจนฌอนเนี่ยนะฮะต้องออกมาทวิตข้อความขอโทษนะฮะนู่นนี่นั่นพี่จะบอกอะไรให้นะ
อ่าใช่
คนที่จะทำอาชีพอย่างเงี้ย หลายคนนะที่พี่เต๋ารู้จักมา
ค่ะ
คือเราเนี่ยทางการเมืองเนี่ย ไปแสดงออกตอนตอนเลือกตั้ง
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเราชอบอะไรใครเนี่ยส่วนใหญ่ณวันนี้ณวันนี้เนี่ยพยายามเก็บไว้ในใจถ้าเป็นคนในวงการบันเทิงหรือต้องหากินกับคนหมู่มาก
ค่ะ อืม
พยายามอย่าไปแสดงออกอะไรเยอะ
ค่ะ
นิ่งๆเฉยๆแล้วฟังทุกข้อกล่าวหาทุกทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ข้อกล่าวหาขออภัย
อ๋ออ๋อ
ทุกเรื่อง
เห็นต่างไม่ว่าแต่ว่าเก็บเอาไว้
เห็นต่างได้ทุกคนมีสิทธิ์เห็นต่างในสังคมเราไม่ว่ากันแต่กรณีของน้องฌอนเนี่ยมันจะไปคล้ายๆกับปั้นจั่นปรมะ
อ่าใช่ ค่ะ อ
มันืจะไปคล้ายๆกับนักพูดคนหนึ่งที่เป็นคนใต้ที่ไปบอกว่าคนอีสาน
ม อ๋อจำได้ละใช่หายเลย
แล้วก็หายไปเลยเออมันจะหายไปเลยนะคะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นกลิบนะฮะนี่แหละค่ะ จากสี่ล้านเหลือสาม
ใช่เมื่อเช้าเข้าไปดูเหลือสามล้าน
ใช่ไหมอืม
ค่ะ
ทัวร์ลงนะฮะ
<laughs> ค่ะแม่
ก็เหนื่อยฮะนะฮะเหนื่อยนะฮะตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเราเนี่ยมันไม่ได้แค่เรื่องการเมืองอย่างเดียวนะฮะมันก็เรื่องโควิด สิบเก้า ด้วยเรื่องปัญหาเศรษฐกิจด้วยเพราะ จี ดี พี เราเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าน่าจะตกไปถึง แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
หนักยิ่งกว่าต้มยำกุ้งปี สี่สิบ อีก
ค่ะ
ตรงนั้นน่าสนใจกว่าไหม
อืม
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในการออกสื่อสาธารณะโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิง
ค่ะ
หลายต่อหลายคนไม่มีงานหลายต่อหลายคนตกงานหลายต่อหลายคนต้องหอบ กลับบ้านนอกไปเพราะไปแสดงความคิดเห็นทางการเมืองแบบสุดโต่ง
อืม
เพราะฉะนั้นนิ่งๆฟังแล้วก็รับทราบแล้วก็รู้แล้วก็
ค่ะ
ฟังไว้ทั้งสองทาง ดูเหตุและผล
อืม
คนไทยเป็นคนฉลาดเพราะฉะนั้นเราฟังเหตุและผลแล้วก็ดูจากการกระทำและพฤติกรรมดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปเปิดตัวว่านู่นนี่นั่นพี่บอกเลยว่าจะอยู่ในสังคมยากแล้วก็เหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าตอนนี้มันแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่าย
อ่า
เมื่อก่อนตอนนี้มันดีขึ้นมันดีขึ้นแต่เมื่อสมัยก่อน
โอ้มันหนักกว่านี้นะแม่เนาะ
ตอนแรกๆมันหนักกว่านี้เยอะเลยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขนะอยู่ในสังคมไทยเป็นสังคมที่โชคดีนะฮะเราอยู่ในสังคมที่โชคดีถึงแม้ว่าเศรษฐกิจเราจะไม่ได้ดีมากเหมือนกับหลายๆประเทศแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ลำบากมากเหมือนอีกอีกหลายๆประเทศนะฮะยังไงคนไทยก็ต้องสู้ๆแล้วก็ต้องรักกันนะไว้นะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะ
ค่ะ
วี ซี วี ซี นะฮะพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าคุณรับ วี ซี วี ซี เซรั่มไปเลย สอง ขวดแถมอีก ห้า อย่างให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น วี ซี วี ซี เซรั่ม หนึ่ง ขวด ครีมกันแดด หนึ่ง หลอด โฟมล้างหน้า หนึ่ง หลอด พร้อมกับนะคะ เจลแอลกอฮอล์อีก หนึ่ง ขวด แล้วก็ยังมีตาข่ายตีฟองให้อีก หนึ่ง ชิ้น ทั้งหมดนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด ย้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด หรือจะแอดไลน์มาสอบถามก็ได้นะคะที่แอดรัชชา วี ซี ค่ะ
อ่าคุณผู้ชมนะกันเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะรวบแล้วนะคุณผู้ชมนะเบนซ์เรซซิ่งนะฮะอ้างว่าไปทานข้าวมาตอนตีสอง
ค่ะ ใช่
ขับมาแปดคันนะคุณผู้ชมนะโดนตำรวจรวบนะครับฝ่าพรกฉุกเฉินด้วยเช่นเดียวกันนะรายละเอียดจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ